สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ วันนี้ก็ นะ นี่ครับ ก้า ที่พวกผมหวานเนาะโอ้ ก็ โตแล้วครับ เอฟ ซี สารปุ๋ย สุดยอดเลยกล้าก็ นี่ครับ อ่ะ ก็วันนี้ เมื่อคืนนี้ครับ เอฟ ซี เมื่อคืนนี้เนาะ ไปกรีดยางนะครับ เอฟ ซี เนาะอยู่ที่บ้านกกอก กรีด แล้วก็รอหยอดนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ฝน ฟ้าร้องนะครับ เอฟ ซี โอ้ย ทีนี้ไปอยู่ไปกรีดอยู่ที่อีกหนึ่งแปลงเนาะ กรีดได้ไม่ถึงแถวนะครับ เอฟ ซี ก็ ฟ้าร้องก็วิ่งมาหยอดน้ำกรดอยู่ที่บ้านเนาะ ครับก่อน เมื่อคืนนี้ก็กลับมา กลับมาถึงบ้านตีสองนะครับ เอฟ ซี ไปกรีดอยู่ที่บ้านกกอกกรีด กรีดให้เสร็จนะครับ เอฟ ซี เนาะ เมื่อเช้านี้ก็ไปหยอดน้ำกรดนะครับ เอฟ ซี ไปหยอดน้ำกรด อันนี้หญ้านะครับ เอฟ ซี เขียวๆนี่ใกล้ๆบ้านนะครับ เอฟ ซี ก็ นู่นตะกร้านะครับ เอฟ ซี โอ้ฝนตกแล้วนะครับ เอฟ ซี เนาะ ฟ้าร้องฝนตก วันนี้ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับ เอฟ ซี เมื่อเช้านี้ก็ขึ้นไปหยอดน้ำกรดอยู่ที่ไร่ภูหลวง ให้ช่างพงเนาะ ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เอฟ ซี ว่าตอนเย็นจะขึ้นไปกรีดอีก ที่ไร่ภูกระปาดกับภูหลวงนะครับ เอฟ ซี โน่นทางโน้นเนาะ โอ้บรรยากาศ ฟ้าร้อง มันร้อนนะครับ เอฟ ซี ร้อนอบอ้าว แต่ฝนก็ตกนะครับ เอฟ ซี โอ้ขึ้นเขาก็ ขึ้นไม่ได้นะครับ เอฟ ซี ช่วงนี้มันฝนตกบ่อยนะครับนี่ ยาโอ้โห เอาให้วัวเนาะ พ่นยานะครับ เอฟ ซี โอ้โห ฝนตกแล้วครับ เอฟ ซี จะได้ไปกรีดยางหรือเปล่าครับตอนเย็นนี้ ฝนตกมาอีกแล้วนี่ ก็มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เอฟ ซี เนาะ ลงมาถึงบ้าน ขึ้นไปหย่อนน้ำกรดที่ปูหลวงก็ลงมานะครับ เอฟ ซี เนาะ เลาะดูต้นยางพาราด้วยนะครับ เอฟ ซี โอ้ ที่ปลูก นะครับ เอฟ ซี เนาะ อ่ะ โอ้ย แล้ว รออีก ประมาณจัก เจ็ดแปดวันเนาะ ก็จะได้ดำนานะครับ เอฟ ซี เนาะ รอให้ กล้าโตกล้าแข็งแรงก่อนนะครับ เอฟ ซี แล้วค่อยดำ ตอนนี้ ยังไม่ได้ดำนะครับ เอฟ ซี เนาะ ก็ ลุ้น วันไหน โอ้ไม่ได้ขึ้นไป ไม่ได้ไปดูเห็ดละโงกอีกเลยนะครับ เอฟ ซี เนาะมันจะออกหรือเปล่า ฝนตกแบบนี้นะครับ เอฟ ซี เพราะว่า ช่วงโอ้ท้องฟ้านะครับ เอฟ ซี มืดครึ้ม นะแต่ไม่รู้ว่าทางภูหลวงฝนตกหรือเปล่ามันตกอยู่ที่บ้านผมตูมเนาะเอาทางบ้าน เอฟ ซี เป็นไง ฝนตกหรือเปล่า น้ำท่วมหรือเปล่าทางบ้าน เอฟ ซี ทางบ้านผมนี่ น้ำยังไม่เยอะนะครับ เอฟ ซี เนาะ น้ำบนภูเขาก็ยังไม่ออก ยังไม่เป็นน้ำคำนะครับ เอฟ ซี เนาะน้ำคำยังไม่ออก เป็นน้ำคำเลยนะครับ เอฟ ซี ขึ้นภูเขาเมื่อวานนี้ก็โอ้ท่อท่อน้ำพวกผมนี่หลุด ผมก็ มัด ใช้ยางในรถเนาะ รัดไว้นะครับ เอฟ ซี นี่บ้านผม โอ้ ทางบ้าน เอฟ ซี เป็นไง ฝนตกแบบนี้หรือเปล่า ดูข่าวนะครับ เอฟ ซี เนาะ ดูพยากรณ์อากาศ ฝนจะตกแน่นอนวันนี้ตกจริงๆนะครับ เอฟ ซี ไม่รู้ว่า จะตกเยอะหรือตกแรงเท่าไหร่นะครับ เอฟ ซี เนาะ แต่ก็ ดีกว่ามันไม่ตกนะครับ เอฟ ซี เนาะเพราะว่าช่วงนี้ มันเป็นช่วงฤดูฝนเนาะ มันเป็น พายุนะครับ เอฟ ซี พายุฤดูฝน เสียงฟ้าร้องก็ดังนะครับ เอฟ ซี โอ้ลม ลมโปรยมาแล้วครับ เอฟ ซี โอ้ ที่นาก็น้ำก็ไม่มี อ่ะครับก็ นี่ ฟ้าครึ้มนะครับ เอฟ ซี ลุ้นอยู่นะครับ เอฟ ซี เนาะว่าจะตกไหมวันนี้เนี่ย เพราะว่าช่วงเช้าเนี่ย แดดร้อนนะครับ เอฟ ซี เนาะ มาเที่ยง ตกเสย ตกเลยนะครับ เอฟ ซี ก็ มา ชมบรรยากาศ โอ้ ลมมาน้ำ น้ำมันหยดตรงค้างใบไม้นะครับ เอฟ ซี เนาะก็ หล่นลงมา หยดลงมา ถ้าตกไม่แรงนะครับ เอฟ ซี ว่าเย็นนี้สงสัยจะได้กรีดแน่นอนครับอยู่ที่ภูหลวงกับภูกระปาดเนาะ กรีดยางนะครับ เอฟ ซี อยู่ที่บ้านกกอกพัก สงสัยจะเป็นวันพรุ่งนี้ เพราะว่ากรีดเมื่อคืนนี้เนาะวันพรุ่งนี้นะครับพี่ซี พักหนึ่งคืน อ่าก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ